เรามาเรียนเรื่องความต้านทานกันโอเคนะสูงสุดคืนสู่สามัญเวลาเรามุดนึกถึงความต้านทานเรานึกถึงอะไรครับ เรานึกถึงตัวต้านต้านต้านโอเคปะภาษาอังกฤษเรียกว่า resistance หรือ resistor มันต้านนะฮะมันต้องต้านต้านต้านอะไรครับมันต้านกระแสนะครับในที่นี้นึกถึงตัวต้านทานในที่นี้คือการต้านกระแส นึกสภาพครับอะไรที่ความต้านทานเยอะๆมั่งครับอะไรที่ความต้านทานเยอะๆ คือตัวกันไฟจริงไหมเช่นนี่ครับพลาสติกเห็นไหมนี่มีปลั๊กอยู่ถูกป่ะเนี่ยตัวพลาสติกถูกป่ะไฟมันไม่ออกมาจริงป่ะ อย่างตรงสวิตช์เห็นป่ะมันเป็นพลาสติกหมดเลยโอเคไหม เพราะฉะนั้นตัวต้านกระแสไม่ให้มันออกมาทันป่ะแสดงว่าถ้ามันตัวต้านเยอะๆกระแสก็ ออกมาไม่ได้ โอเคไหมแต่ถ้าตัวต้านน้อยๆความต้านน้อยๆกระแสก็ทำไมครับ ออกมาได้ดีเพราะฉะนั้นตัวต้านทำไมครับ ที่น้อยๆคือพวกโลหะครับ สรุปเราแบ่งนะฮะตัวต้านกระแสนะฮะนึกถึงโลหะนะครับ แปลว่าโลหะพวกเหล็กทองคำทองแดงเงินอะไรพวกเนี้ยความต้านทานจะน้อยตัว R นะฮะสัญลักษณ์เป็นตัว R นะจะน้อย R เนี่ยย่อมาจากคำว่า resist โอเคป่ะแปลว่าความต้านทาน R น้อยแปลว่า กระแสไหลได้ดี ในขณะที่พลาสติกนะฮะ หรือไม้นะครับลักษณะเนี้ยพวกเนี้ย ค่า R จะทำไมครับ ค่า R จะมากโอเคนะรู้แค่นี้ก่อนเทียบกับธรรมชาตินะ เพราะฉะนั้นคุณจึงเห็นเวลาเขาทำปลั๊กไฟเขาเลยต้องใช้พลาสติกสายไฟสังเกตป่ะเป็น PVC เป็นพลาสติกหุ้มเอาไว้โอเคไหมเพราะว่ามันต้องทำไม มันต้องไม่ให้กระแสออกมาโดนเราโอเคไหม สรุปนะฮะ ความต้านทานครับจริงๆมนุษย์สร้างคำนี้ขึ้นมา <coughs> โทษทีเป็นคุณสมบัติในการควบคุมกระแสถ้าความต้านทานมากกระแสผ่านได้ น้อย สารที่ความต้านทานน้อยกระแสก็ผ่านได้ มากและกระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็น โอห์มครับขีดตรงนี้ดีๆเลยครับมีหน่วยเป็นโอห์มครับสำคัญมาก และคำถามความต้านทานมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ใน เนื้อสารนะจ๊ะมันอยู่ในเนื้อสารนะครับ โอเคนะแสดงว่าตัวคุณก็มี R ตัวผมก็มี R โต๊ะมี R เก้าอี้มี R เหล็กก็มี R ทุกอย่างมี R หมดโอเคปะ R มันอยู่ในเนื้อสารนะครับ ได้นะ ความต้านทานต้านการไหลของกระแสไฟฟ้านะครับ เคลียร์ไหมอันนี้พูดไปแล้วมีหน่วยเป็นโอห์มสัญลักษณ์เป็นตัวนี่โอเคปะ เคลียร์นะชื่อของมันเนี่ยอธิบายมาหมดละ สรุปข้อ3นะครับสรุปว่าถ้า วัตถุที่ให้กระแสผ่านได้น้อยก็ความต้านทานจะ มาก วัตถุที่ยอมให้กระแสผ่านได้ มากความต้านทานจะต่ำวงเล็บไว้เช่นโลหะ เช่น พลาสติกโอเคปะ เคลียร์นะ มา ทางฟิสิกส์ไหนๆเรียนแล้วมันต้องกลับสู่ในโหมดของการ คำนวณครับโอเคป่ะมันต้องอยู่ในโหมดของการคำนวณนะจ๊ะโอเค มาดูปัจจัยที่มีผลกับความต้านทาน โอเคไหม ว่าความต้านทานนั้นจะมากหรือจะน้อยเมื่อกี้ผมบอกแล้วความต้านทานอยู่ใน เนื้อสารตัวแรกมันต้องขึ้นอยู่กับชนิดแน่นอนครับ ชนิดครับโอเคไหมต้องขึ้นอยู่กับชนิด เช่น คุณเอาไม้มาก้อนหนึ่งเอาเหล็กมาก้อนหนึ่ง เอาทองแดงมาก้อนหนึ่งเอาทองคำมาก้อนหนึ่ง ความต้านทานทำไมครับมันไม่เท่ากันแน่นอนจริงไหม โอเคไหมครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอเค ต่อมาครับมันดูอันที่สองคือขนาดของตัวนำ เป็นไงครับขนาดของตัวนำเช่น โอเคเรามาดูก้อนนี้เป็นต้น สมมตินะฮะนี่นะ คุณเอาเหล็กมาแท่งหนึ่งนะ กับอีกแท่งหนึ่งเอาเหล็กใหญ่ๆมาอีกแท่งหนึ่งเกิดอะไรขึ้น เคลียร์ไหม คุณมองเหมือนถนน นี่ถนน2เลนนี่ถนน8เลนคุณว่าอันไหนรถไปได้เร็วกว่ากัน8เลนจริงไหมแสดงว่า มองเหมือนเป็นกระแสนะ แสดงว่าตัวเนี้ยมัน รถไปได้เยอะจริงไหมแปลว่ากระแสมัน เยอะจริงไหมค่า R มันก็เจอเลยน้อยโอเคครับ แต่ตรงเนี้ยค่า R ก็เลย มาครับแปลเป็นไทยว่า ถ้าพื้นที่หน้าตัดใหญ่ๆหน้าตัดใหญ่ๆหน้าตัดคือเอามีดมาตัดนะตัดเนี่ยเห็นไหมได้เป็นก้อนนี้โอเคไหมเอามีดมาตัดนะเหลือก้อนนี้ ถ้า พื้นที่หน้าตัดใหญ่ๆกระแสก็จะไหลได้ดีกระแสไหลได้ดีคือค่า R จะน้อย โอเคไหม สรุปตัวที่1คือชนิดตัวที่2คือขนาดของตัวนำ ถ้ามันใหญ่ถ้าขนาดใหญ่โอเคปะ ถ้าตัวนำขนาดใหญ่ความต้านทานก็จะน้อยโอเคปะ ได้ไหม โอเคตัวสุดท้ายครับ คือความยาวครับความยาวบอกไปแล้วนะ ค่า R อยู่ใน เนื้อสารค่า R อยู่ในเนื้อสารยกตัวอย่างก้อนนี้ครับ สมมติคุณมีสั้นๆจริงไหม แสดงว่าในเนี้ยเวลารวมตัวกันก็จะมี R R R อยู่ในเนื้อสารประมาณนี้ แต่ถ้ากลับกันคุณเจอยาวๆเกิดอะไรขึ้นครับ เจอยาวๆเกิดอะไรขึ้นครับ ค่า R มันก็รวมกันเต็มไปหมดเลยจริงไหม เหมือนคุณเนี่ยยกตัวอย่างเช่นมีครูคุณยืนมาแล้วอยู่ดีครูมาสั่งให้การบ้าน ถ้าครูสั่งให้การบ้านมีคน 4-5 คนโวยเกิดอะไรขึ้น ครูก็สั่งต่อแต่ถ้าครูให้การบ้านเสร็จทั้งห้องโวยอุ้ยงานก็เยอะลูกเสือกิจกรรมนู่นนี่นั่นเขียนเรียงความน้ำนู่นนี่ เริ่มต่อรองครูทุกคนช่วยกันต่อรองเกิดอะไรขึ้น ครูก็เลยไม่ให้ก็ได้นึกออกไหมให้น้อยลงจริงไหมเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับตอบผมสิ ถ้า ความยาวมันสั้นๆ R ก็จะน้อยๆครับ ถ้าความยาวมัน เยอะๆครับความยาวนะเราใช้คำว่า L ครับคือแปลว่าเล้งเล้งแปลว่าความยาว ถ้า R ทำไมครับยาวๆยาวๆ R ก็จะทำไมครับ R ก็จะ มากๆครับ โอเคนะ ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแปลเป็นภาษาคนว่าอะไรครับ มันขึ้นอยู่กับกี่ตัว 1 ชนิด 2 ขนาด 3 ความยาวแปลว่าความต้านทานนะครับแปรผันตามความยาวครับยิ่งยาวมาก R ยิ่ง เยอะ R แปรผันตามอะไรครับผกผันผกผันผกผันกับอะไรครับ ผกผันกับพื้นที่โอเคไหม แปรผกผันกับพื้นที่นะครับโอเคไหม ได้นะ เพราะฉะนั้นรวมกันครับตัวสุดท้ายครับคือชนิดถูกป่ะ เอามารวมกันเป็น R เท่ากับเติมนี่ครับชนิดของเนื้อสารเราเรียกว่าโลครับ L ส่วนด้วย A โอเคไหม ได้ไหม สรุป L อยู่ข้างบนก็อยู่ข้างบน A อยู่ข้างล่างก็อยู่ข้างล่างเติมตัวนี้ไปครับเปลี่ยนเครื่องหมายแปรผันรวมกันเป็นเครื่องหมาย เท่ากับโอเคไหมเติมตัวโลไป เขียนนะถ้าช้าๆเราจะเขียนว่า R แปรผันตาม L ส่วนด้วย A และเติม ชนิดของมันไปด้วยนะ R เท่ากับโลครับขึ้นอยู่กับชนิด L ส่วน A ตัวเนี้ยเราอ่านว่าโลนะครับเราอ่านว่าโลนะครับคล้ายๆแยมโลหมุนๆหน่อยคล้ายๆตัว P โอเคป่ะ เขียนไหมเนี่ยครับสูตรจึงเป็นสูตรนี้ครับ R แปรผันตาม L แปรผกผันกับ A และขึ้นอยู่กับชนิดเติมโลเข้าไปด้วยโอเคไหม ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจบแหละเวลาเราพูดถึง R เราทำไมครับ เวลากระแสมันไหลเนี่ย R คืออุปสรรคจริงป่ะตัวกันกระแสเพราะฉะนั้นเวลาเขียนมันจะทำไมครับ กระแสจะไม่ให้เดินตรงๆครับให้เดินแล้วมันทำไมเหนื่อยหน่อยอึกอัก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 โอเคป่ะ สัญลักษณ์เลยเป็นตัวอะไรครับตัวขีดเป็นเส้นแบบนี้กึกกัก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 โอเคไหม ได้นะครับ จบ สรุปสูตรนี้ R เป็นความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์ม โลคือขีดเส้นครับพูดตามสภาพต้านทานสภาพต้านทาน ขึ้นอยู่กับชนิดของ สารถ้าสารชนิดเดียวกัน ค่าโลจะเท่ากันเช่นคุณเอาเหล็กมาก้อนหนึ่งกับเหล็กมาก้อนหนึ่งค่าโลเท่ากันเอาพลาสติกกับพลาสติกโลเท่ากันอลูมิเนียมอลูมิเนียมโลเท่ากันแต่โลของอลูมิเนียม ไม่เท่ากับโลของ เหล็กโอเคไหม ได้ไหม ได้นะสรุปโลคือขึ้นอยู่กับชนิดของวัตถุโอเคป่ะ จดไปนะขึ้นอยู่กับชนิดนะครับตัวนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของวัตถุ L คือความยาวมีหน่วยเป็นเมตรครับ โอเคนะและ A คือ พื้นที่หน้าตัดเพราะฉะนั้นวาดรูปนี้ครับ นี่ครับ ให้เป็นอย่างนี้ครับ เรากำลังจะหาตรงนี้นะ พื้นที่หน้าตัดตรงนี้คือ A ครับ ความยาวเป็น L ครับโอเคไหม และในเนื้อสารใส่โลตัวนี้เข้าไปว่าอยู่ข้างในโอเคป่ะขึ้นอยู่กับชนิดของสาร R เท่ากับโล L ส่วน A ครับ ได้นะ เคลียร์นะครับ A คือพื้นที่หน้าตัดถ้ากระแสไหลมาตรงนี้นี่ไงครับเนี่ยกระแสไหลตรงนี้นะ โอเคไหม A ใช้ก้อนไหนครับ A ใช้ตรงนี้นะจ๊ะโอเคนะครับ ได้นะ มาดูต่อ ตัวสุดท้ายครับ ค่า R ขึ้นกับอุณหภูมิครับ ค่า R ขึ้นกับอุณหภูมิเอาง่ายๆสมมติ เวลาตัวคุณอะ เรียนลูกเสือใช่ปะ เรียนแน่นารีเรียนอะไรไม่รู้เวลาอาจารย์บอกจัดแถวคุณเป็นไงถ้าอากาศเย็นๆอารมณ์ดีๆเป็นไงก็ยืนง่ายๆจริงปะอาจารย์สั่งวิ่งก็วิ่งใช่ปะ แต่ถ้าวันไหนมันร้อนมากๆอ่ะแดดมันร้อนนู่นนี่นู่นนี่นั่นเกิดอะไรขึ้น อาจารย์เรียกจัดแถวพวกคุณจะทำไม กว่าจะเดินมากว่าจะนู่นจะนี่แรงต้านมันเริ่มเยอะจริงไหม อาการเดียวกันครับ ในสสารในเนื้อสารเนี่ยมันจะมีตัวที่พา กระแสไป ทันไหม ซึ่งอยู่ดีถ้าอุณหภูมิสูงปุ๊บพวกนี้มันเริ่มขี้เกียจละมันเริ่มโอยไม่ไหวละทันไหม เพราะฉะนั้นถ้าอุณหภูมิสูงๆเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเป็นโลหะนะครับ เขียนป่ะโลหะบริสุทธิ์ อุณหภูมิสูงความต้านทานจะ สูงครับเขียนไหมโดยปกติถ้าเป็นโลหะอุณหภูมิเพิ่มขึ้นความต้านทานจะ เพิ่มขึ้นสรุปนะ R แปรผันตาม temperature ครับ แต่ใช้กับโลหะนะครับโอเคไหม จบ แต่กรณีนี้กรณีพิเศษครับถ้าเป็นโลหะผสมครับคือคุณเอาเหล็กไปผสมอลูมิเนียมเอาเหล็กไปผสมกับอย่างอื่น ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นแทบไม่มีผลครับความเปลี่ยนแปลงน้อยมากความต้านทานเปลี่ยนแปลงน้อยมากโอเคไหม ส่วนใหญ่ข้อสอบจะเล่นที่โลหะนะครับ ถ้าฉนวนนะครับกลับกันนะฮะอุณหภูมิสูงขึ้นความต้านทานดันลดลงนะครับความต้านทานดันลดลงนะฮะอันนี้ เคลียร์นะครับ และตัวสุดท้ายสารกึ่งตัวนำเดี๋ยวค่อยคุยกันนะฮะ อันนี้ช่างมันถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นลดลงอย่างรวดเร็ว R ลดลงนะส่วนใหญ่ข้อสอบจะออกแค่1กับ2นะครับ สรุปถ้าเป็นโลหะ ส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นโลหะบริสุทธิ์เกิดอะไรขึ้นครับ อุณหภูมิเพิ่ม ความต้านทานเพิ่มถ้าเป็นโลหะผสมอุณหภูมิเพิ่มความต้านทาน แทบไม่เปลี่ยนโอเคปะ เคลียร์นะครับ ได้นะ จบ มาดูนี่ครับที่เขียนไว้ R เท่ากับ rho L ส่วน A ครับสัญลักษณ์ของ R นะครับตัวก้อนนี้เปลี่ยนเป็นก้อนนี้โอเคปะ ตัว rho ภาษาอังกฤษเราตั้งชื่อมันว่า resistivity โอเคปะ resistivity งงไหมเนี่ย แล้ว A นะครับ A คือ ก้อนนี้ใช่ไหม ถ้าเป็นทรงกลมสูตรคือ pi r กำลัง 2 หรือถ้าอีกสูตรหนึ่งคือ pi d กำลัง 2 ส่วน 4 โอเคไหม pi d กำลัง 2 ส่วน 4 นะครับ ได้ไหม มาดูค่าโลก่อนครับ ค่าโลที่อุณหภูมิ 20 องศาคำถามผมเคยเรียนทำไมมันต้องใช้ 20 วะ เพราะ ที่ต่างประเทศอุณหภูมิห้องของเขาคือ 20 องศาหนังสือทุกเล่มจึง reference ที่ 20 องศาแต่ในชีวิตจริงเมืองไทยทำไมครับเคยเจอ 20 ไหม น้อยมากครับเมืองไทยอุณหภูมิปกติของเราคือ ประมาณ 32 โอเคป่ะ30 32 โอเคไหม อันนี้เป็นที่อุณหภูมิ 20 องศาสังเกตนะเงินค่าโลประมาณนี้ ทองแดงค่าโลประมาณนี้ สังเกตไหมนี่กำลังติดลบนะน้อยๆนะแต่กลับกันคุณเจอ PVC เข้าไปครับ ค่าโลเนี่ย10กำลัง14ถึง10กำลัง18เป็นล้านเลยนะโอเคป่ะ เยอะมากสรุปโลหะทำไมครับค่าโลจะ น้อย ถ้าเป็นฉนวนค่าโลจะ มากๆโอเคป่ะ โลหะค่าโลจะ น้อยโอเคป่ะ ถ้าเป็นฉนวนค่าโลจะมากโอเคไหม ได้นะ อ่ะสรุปนิดนึงมาดู R เท่ากับ rho L ส่วน A ฟังดีๆถ้าโลมากๆค่า R ก็ มากๆถ้า L มากๆค่า R ก็ มากๆแต่ถ้าค่า A มากค่า R จะ น้อยเก่งมากครับสรุปตัวบนตัวบนมากค่า R มากถ้าตัวล่างมากค่า R จะ น้อยโอเคนะฮะเคลียร์นะครับ เรื่องของเรื่องมีอยู่แค่นี้เอง อ่ะทันนะผมรู้นะเวลาเรียนแล้วมันอ๋อทรมานเหลือเกิน มา ทำโจทย์กันเลยนะครับ มาดูค่านี้ก่อนโจทย์ถามว่า วัตถุข้อ1นะครับ มีความกว้างเป็น x กว้าง x นะฮะกว้าง x ยาว y สูง z สภาพการต้านทานมีเป็นโลค่าความต้านทานที่ผิวที่แรงเงาคือตรงนี้นะ ผิวที่แรงเงาคือตรงนี้เป็นเท่าไหร่โอเคไหม เขาสนใจด้านนี้นะ โอเคไหม แปลว่าเดาซิความต้านทานด้านนี้นะ คุณก็มองเหมือนมีก้อนก้อนหนึ่งความต้านทานด้านนี้กระแสน่าจะไหลด้านนี้นะ จริงไหม เพราะฉะนั้นก้อนนี้เวลาทำนะครับเราก็เลยทำเหมือนสภาพว่าด้านนี้นะ กระแสน่าจะไหลด้านนี้ไหลออกด้านนี้ โอเคไหม ก้อนนี้คือ R 1 ก้อน สูตร R ของเราเท่ากับเท่าไหร่ครับ rho L ส่วนด้วย A ค่า rho คือ rho ครับ L ในที่นี้ก็คือความยาวไปด้านนี้ครับคือ x โอเคไหม A คืออะไรครับพื้นที่หน้าตัดพื้นที่หน้าตัดเป็นไง กระดานนี้จริงไหม เป็นกว้างคูณ ยาวกว้างไปอะไรครับ นี่มี y กับ z เพราะนั้นพื้นที่ A ของเราคือเท่าไหร่ A แนวนี้คือ y คูณด้วย z เพราะตรงนี้ก็เลยใส่ yz ครับ สรุปถ้าค่า r ฝั่งไหนครับ ฝั่งเนี่ยที่แรงเงาก็ใช้พื้นที่ตรงนี้โอเคปะ ได้นะ แต่ถ้าโจทย์ถามค่า r ที่ไหนครับ ค่า r ที่ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับคุณต้องใช้พื้นที่ A เป็นตรงนี้แทนเข้าใจยัง ตอนนี้เรามองมาด้านนี้นะเรามองมาด้านนี้ปุ๊บโอเคนะครับ จบ ก็กลายเป็น rho x ส่วนด้วยอะไรครับ yz มีไหมมีไหม rho x ส่วนด้วย yz ตอบข้อ1ครับ โอเคไหม มาดูข้อ2ครับ โจทย์บอกว่าลวดยาว2เมตรความต้านทาน 0.25 โอห์ม 2 เมตรยาว 0.25 โอห์มถ้าต้องการให้ลวดความต้านทาน 5 โอห์มจะต้องยาวกี่เมตรโจทย์ถามอะไรครับ ความยาว L เท่ากับเท่าไหร่จริงไหม วาดรูปก่อนครับสูงสุดคืนสู่สามัญ ลวดยาว2เมตรตืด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 โอเคไหม เนี่ย L เท่ากับ2นะความต้านทาน R เป็น 0.25 โอห์ม ถ้าต้องการยาว5โอห์มให้ลวดความต้านทาน5โอห์มจริงไหม ต้องการ R เป็น5โอห์มนะ เนี่ย L จะยาวเท่าไหร่จริงไหม คุณว่ามันต้องยาวมากขึ้นหรือน้อยลง มากขึ้นจริงไหมเขียนก่อน R เท่ากับ rho L ส่วน A R เป็น 0.25 rho ไม่รู้ L เป็น2นะฮะส่วน A รู้ไหมไม่รู้แปลว่า เราต้องเดาว่า A เขาต้อง เท่าเดิมจริงไหม เพราะโจทย์ไม่บอกนะฮะ เนี่ย A ต้องเท่าเดิมจริงไหม A เท่าเดิมจริงไหม แต่ L เปลี่ยนนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คุณจะได้อะไรครับ โลส่วน A เท่ากับเท่าไหร่ครับ 0.25 หารด้วย 2 จริงไหม เป็นเท่าไหร่ครับ คุณบอกไม่รู้ขี้เกียจคิดติดไว้ก่อนก็ได้มาทำรอบ2ครับ R เท่ากับ rho L ส่วนด้วย A งวดนี้ R ความต้านทานต้องการ 5 คุณรู้แล้วนะเมื่อกี้ติดโล A นะติดโล A นะนี่ติดโล A จริงไหม เอาโล A มาใส่คือเท่าไหร่ครับ 0.25 ส่วนด้วย 2 และโจทย์ถาม L ก็ติด L ไว้โอเคปะ งวดนี้ก็ค่อยแก้ ตัวเลขแก้ตัวเลขทำไงครับเอา2ขึ้นไปคูณ5คูณ2ได้10แล้วหารด้วยอะไรครับ 0.25 เท่ากับ L ไม่งงนะ งวดนี้ข้อนี้ทำไงครับ10หารด้วยอะไรครับ 0.25 คูณ4ทั้งบนทั้งล่าง ข้างบนได้40ข้างล่างได้1ตอบยาว40เมตรครับ โอเคไหม ได้ไหมข้อ2เคลียร์ไหม เคลียร์นะช้าๆแปลว่าข้อนี้ทำไงครับ โจทย์ให้อะไรมาก็เขียนไป และอะไรไม่ได้ก็ติดไว้ แล้วเดี๋ยวเอาไปใช้อีกรอบหนึ่ง จดไปจดเสร็จยัง มาดูข้อนี้ครับด้วยความเข้าใจถ้ามันตรงๆคุณดูนะช้าๆนะ ช้าๆนะ R เป็นเท่าไหร่ครับ 0.0.25 L ยาวเท่าไหร่ครับ L เป็น2ถ้า R เป็น 5 L ยาวเท่าไหร่ครับไม่รู้ก็ให้เป็น x ครับแล้วก็เทียบอัตราส่วนจับหารกันเลย โอเคไหมแล้วก็คูณไขว้นะเป็น 0.25 คูณ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ2คูณด้วย5เพราะ x เท่ากับอะไรครับ10ส่วนด้วยเท่าไหร่ 0.25 ก็จะได้40 เมตรเข้าได้ยัง เคลียร์ไหมถ้าค่าอะไรไม่เปลี่ยนก็แบบนี้เลยโอเคนะ จะทำแบบนี้ได้ต่อเมื่อ ค่าอื่นต้องคงที่นะ A ต้องคงที่ โลต้องคงที่โลคงที่แปลว่าอะไร สารชนิดเดียวกันข้อนี้ไม่เปลี่ยนสาร เปลี่ยนแค่ความ ยาวโอเคนะ ได้ไหมอ่ะให้ข้อ3ให้เวลาทำ1นาที ลวดโตสม่ำเสมอ10เมตรความต้านทาน5โอห์ม ถ้าตัดเหลือ2เมตรความต้านทานเป็นเท่าไหร่แปลว่า A เท่าเดิมโลเหมือนเดิมจริงปะ A เท่าเดิมโลเหมือนเดิมอ่ะสรุปข้อนี้ R เท่ากับอะไรครับโล L ส่วน A คุณรู้แน่ๆว่า A เนี่ยเท่าเดิมจริงไหม และโลก็ตัวเดิมจริงไหม เขียนสูตรครับ R เป็น 5 โอห์มครับ โลไม่รู้ครับ L เป็น 10 ครับ A ก้อนเดิมจริงไหม เคลียร์ไหม สมการนี้ทิ้งไว้ ถ้าตัดเหลือ 2 เมตรครับ แสดงว่าเราทำเหมือนเดิมครับเราได้โล A อีกแล้วเท่ากับเท่าไหร่5ส่วน 10 ติดไว้จริงไหม เราทำ R เท่ากับอะไรครับโล L ส่วนด้วย A ตัดเหลือ 2 เมตร R เป็นเท่าไหร่ R ติดไว้นะโลส่วน A ย้ายมาและ L เป็น 2 ครับ โลส่วน A คือ 5 ส่วนด้วย 10 คูณด้วย 2อ่ะกลายเป็น 10 ส่วน 10 ตอบ R เป็น 1 โอห์มครับ เคลียร์ไหม R เป็น 1 โอห์ม ได้นะ ข้อ 3 ก็ประมาณนี้เคลียร์นะครับ